พระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกับเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยอันตรายมากความทุกข์ทั้งหลายที่โยมได้รับในมนุษย์เนี่ยมันแค่เศษเสี้ยวทุกขนาดว่าพระองค์ตรัส เปรียบเทียบว่า เธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่มเช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็น100เล่ม ตลอด100ปีความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรกเหมือนแค่ก้อนกรวด 6-7 ก้อนเทียบกับภูเขาหินทั้งลูกเทียบกันไม่ได้และนรกลงแล้วอยู่นานมากพระองค์ ตอบกับภิกขุซึ่งถามว่าอายุนรกลงไปแล้วนานไหมกี่ปีพระองค์ตรัสบอกเป็นปีบอกนับปีไม่ได้ภิกขุถามว่าทรงอุปมาได้ไหมบอกอุปมาได้เปรียบเหมือนเกวียนบรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลี เรานึกถึงเกวียน นะที่ใส่ข้าวเปลือกแล้วกันเมล็ดงาเมล็ดดำๆเล็กนิดเดียวทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกมา1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดนี่คือ1ส่วนอภุทธนรกและนรกลึกลงไปมีทั้งหมด10ชั้นอายุจะยืนขึ้น20เท่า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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปทุมนรกดังนั้นนับปีไม่ไหวเลย นะ100ปีโยมหยิบเมล็ดงาออก1เมล็ดจนหมดเล่มเกวียนน่ะ โยมนึกแล้วกันว่ามันจะกี่ปี คำนวณแทบไม่ได้นี่คือนรกลงไปแล้วมัน ไม่มีนรกถาวรก็จริงเดี๋ยวโยมก็เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่เป็นเทวดาใหม่ แต่มันอยู่นานคนบางคนบอกผมไม่สนใจหรอกเพราะผมจำไม่ได้แล้วว่าผมคือใคร วันนี้โยมก็จำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วโยมคือใครแต่วันนี้ถ้าตัดขาโยมตรงนี้โยมทุกข์ไหม ทุกข์ ตัดแขนโยมโยมทุกข์ไหมทุกข์ ใช่ไหม เจ็บป่วยทุกข์ไหมทุกข์เราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าเมื่ออดีตเราเป็นใครแต่วันนี้ถ้าอัตตาตัวตนเรามีว่านี้คือตัวเราทุกข์มีแน่นอน